นี่ไงนี่ เอาลงแล้ว ลงแล้ว โอเค สามอ้วนในตำนานมีแถมมาแปะด้วยนะ คำเตือน เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ สวัสดีครับอยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมว ทุกวันแบบนี้อีกแล้วเจอกันอีกแล้ว ถล่มแปะอย่างเดียวเลยนะเก็บตังค์เอาไปเที่ยวพี่เป็ดจะไปต่างจังหวัดประมาณ3 วันนะ วันอาทิตย์เนี่ยปกติพี่เป็ดก็ไม่ได้ลงคลิปอยู่แล้วแล้วก็ ใครที่ หาไม่เจอพี่เป็ดมี channel 2 channel นะสลับกันลง มี channel หลักกับ channel นี้นะเข้า YouTube พิมพ์คำว่าเป็ดน้ำเยอะ หาเลยฮะ อัพทุกวันแล้วก็ ช่วงที่มาอยู่ก็อาจจะมีการลงผิดเวลาบ้างอะไรนี้ก็อย่าว่ากันนะเป็ดอยู่ด้วยนั่นแหละโอเคเข้าไปเล่นแปะกันแบบเบเบ ดูสิ ยังจะเกลือหรือยังจะแจกนะแปะเป็นยังไงบ้างนะพี่เป็ดจะเล่นให้ดูเข้าไปดูกันเลยครับ ก็ เข้าเกม ปกติ รู้สึกช้าๆเน็ตไม่ค่อยดีฝนตกแรงมากนะ โอเคแมว2ตัวนะ ที่เท่าไหร่ดี ก็ จะมาอยู่หลายวันนะตามที่แจ้งไปเนาะ เป็นปกติแล้วกัน ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง ก็อาจจะมี ลงคลิปช้าหรือผิดเวลานะ จัดไปอย่าให้เสีย วันอาทิตย์หยุดนะ1 วันก็อย่าลืมว่ามี2 channel นะฮะ channel หลักตอนนี้คลิปอัปโหลดไม่ได้แล้วนะมีปัญหานะ โอเค ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน เพื่ออาจจะมีอีก channel หนึ่ง <laughs> กันเหนียวไว้ หรือยังไงก็จะมาลงให้ดูทุกวันนะ นี่ดูดีอยู่นะ แต่ว่า เป็นแถวเป็นแนว เอ็ดนะอัดเข้าไปเลยงั้น เงียบเลย <laughs> พอบอกเป็นแถวเป็นแนวหายเลยเว้ย เอา โอเคดูจัดกันเข้าไป ตรงนี้ก็ พี่เป็ดไม่ค่อยดันไปโบนัสรอบที่สองอะ คือยังไม่ค่อยไว้ใจแปะนะ ไม่ค่อย ไม่รู้จะดันนะ พยายามได้เงินอะพยายามได้นอกจากว่าวันไหนครึ้มอกครึ้มใจแล้วรู้สึกว่ามันจะลงเหมือนจะลงแน่นอนนะเดี๋ยวจะหมุนต่อให้ดู ให้ดูกันไปนะฮะ ยืนที่เบ็ด20ก่อนแล้วกัน ชอบไปอยู่ทางขวาฮะ นี่ไง อุ้ยน่าเสียดายน่าจะมีแปะตัวนะ ก็ ช่วงนี้จะว่าเกลือไหมก็ถือว่าเข้าง่ายเข้าเกือบทุกรอบเลยนะที่เล่นนะ ไม่พลาดอ่ะ ก็ บางทีมัน ได้น้อยบ้าง ส่วนใหญ่จะได้น้อยอ่ะเข้าง่ายแต่ได้แบบ สมมุติเบ็ด20ใช่ไหมมันคูณ100เข้าไปปกติต้อง 2,000 ก็อาจจะได้ 1,700 นี่นะเข้าบ่อยเข้าบ่อย ถือว่าได้กำไรอยู่นะ โอเคแล้วก็อัดไป25 บาทเลยนะ นี่ไงนี่ เอ้าลงแล้ว ลงแล้วโอเค3คนในตำนานมีแถมมาแปะด้วยนะ ไม้เดียวเดี๋ยวนี้ที่เป็ดถอนก่อนเลยเอาแบบ ได้ชัวร์นะเนาะ มันยังไม่ดันมาก วันไหนคึกจริงค่อยว่ากันโอเคไปเข้าไปดูกัน เข้าโบนัสก็คูณ100ไปรอเลยประมาณ 2,500 แบบถ้าขี้เหร่หน่อยก็ประมาณ ก็ได้ไม่ถึง 2,000 อันนั้นก็เกลือ ถ้าแบบ โอเวอร์ก็หลักเฉียด 3,000 นะ 3,000 ต้นนี่ คูณ100เข้ามาจาก bet ที่15 บาทนะ ดูแล้ว แบบว่า มาเบาบางอยู่นะ บางหูบางตาเลย แต่ก็ยังดีนะไม่มีวืดนะบางทีแปะวืดนะแปะขี้โกงอะ วันนี้น่าจะไม่มีนะใช่ไหมแปะ ตีหมุนสุดท้ายนะ เอาเข้าไป100ได้ก็ดีได้ถือว่าดีแน่นอนขอให้ลงเถอะ ได้มากได้น้อยต่อไปจะไม่ค่อยบ่นแปะแล้ว ลองคิดดูให้มาเยอะนะ สนิทกันสนิทกันเป็ดกับแปะ ตีกัน ตีกันทุกวัน โอเคนี่ไงตั้ม ไก่ตายแล้วหนึ่งที ก่อนเหลืออีกทีนี่ ขอสัก 2,000 นะพอดีอยู่โอเค ถึงไหมถึงอยู่นะ มาดู เลขที่ออก2126โอเคนะได้ถอนเลยช่วงนี้ พี่เป็ดไม่เล่นละไม้ต่อนะเพราะว่า เนี่ยได้อย่างเงี้ยถอนเลย ยังไม่ค่อยไว้ใจนะเพราะช่วงที่แล้วเกลือมากอ่ะไปแล้วพี่เป็ดถอนเงินดีกว่าใครเล่นก็ขอให้โชคดีนะฮะ เตรียมตัวเดินทางนะบ๊ายบายทุกคน เจอกันครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ